ครับตอนนี้ก็มาฮอดเกาะแล้วพี่น้อง อยู่หั่นน่ะไอ้ขึ้นเรือมาว่าหันพี่น้องเกาะ มาย่างตอนนี้ พากันย่างอีกแล้วในเกาะ
บังไป
ไป
มนุษย์
ขึ้นเรือมาแล้ว นี่ครับป้าย มันจะกลับหลังเนาะตรงซื้อเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยว
นะครับ อ่าได้ภาพแล้วไปแคปเอา <laughs> เอาเอาเอาอย่างวะ
นี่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 ซื้อนี่พอดีนี่ย่อลงจักหน่อยจังซี่
เอาเลยครับ อ่ะ
หยุด
สวัสดีครับ หอดกอไผ่ครับมาเบิ่งหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้เปลี่ยน พูด พูดหน่อไม้ครับ กำลังขึ้นพี่น้องพูดหน่อหนึ่ง พวกนี้หน่อสูงแล้ว ขึ้นสูงแล้วพี่น้องเหี่ยวแล้ว อันนี้หมากอีหยังก็ปลูกหยัง ปลูกหมากยังไง หมากอีหยังวะ หมากอโดกอ ฮะ นี่หน่วยอยู่ นะครับ เป็นหน่วยอยู่ ปลากล้วยเขา โอ้ อาการก็จะเป็นหวัดเนี่ยพี่น้องเอ้ย นะครับ บรรยากาศ ทุกวัน คอยเห็นหมากอีหยังหน่วยอีหยังวุ่นอยู่มาเบิ่งดูหน่วยอีหยัง
หมื่นปี
มากันสองคนพี่น้อง
ไป
นี่ต้นมันนะ เข้าไปเบิ่ง ต้นเอียงหมาก
ก็นั่นละก็พอดีตัว
เนี่ยคนเขามาเก็บเอาอย่างน่ะ เขาเข้าไปเขาเบิ่งตัว
บ่รู้ว่ะ
นี่ไหมนี่ไหมหน่วยหมากต้นเอียง เป็นหน่วยพุ่น
คือมักซีดาแท้
นี่เนี่ยลูกมัน
กูว่ามักซีดาซะแล้วแบบนี้
ว่าบ่หมักหมักดูกหมักดูก
บ่แม่นเลย มักกระดูก
<laughs> พุ่นอ่ะสุกเด้หอมว่ะ
อืม
กระแตมากินน่ะ
โอ้ลืมเออเดี๋ยวค่อยเอา
นี่ครับสวนบักลำไย มาเอียงนี่
เดี๋ยวค่อยเอาลืม
ต้นเอียงวะ
โอ้ว่าให้ก็ให้อยู่ดอกไก่
ไปไป คนเขามาเรียนสวน
ให้ก็ได้ดอก
เบิ่งสวนทุเรียนสวน เอาไปพี่น้อง
ให้ไร พ่วงผู้บาทผู้สตังค์คนนั้น
เดินทางต่อพี่น้อง
วัดนั่นดิก็ใส่ก็จะ
ต้นบักทุเรียน บ่เป็น ขี่จักรยานมาพี่น้อง เซาเขาเลย เก้าบาทสิบบาทพวกนี้เซา รวมช็อตต่อไปพี่น้อง นู่นแหละครับทางไป ชมบรรยากาศ